สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับ แน่นอนนะฮะวันนี้นะครับมาตามสัญญานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการไลฟ์สดนะฮะด้วยกล้อง Sony ZV-E10 เอกลักษณ์อันโดดเด่นของกล้องรุ่นนี้นะฮะต้องบอกว่าไลฟ์นะครับให้ผิวเนียนเนี่ยถึง 3 ระดับนะฮะ 2 ในเรื่องของสีผิว ซึ่งหลายๆ คนอยากรู้แน่นอน และวันนี้มีเคล็ดลับนะฮะในการตั้งค่าให้สีผิวขาวอมชมพู และหน้าเนียนด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ 3 นะครับในเรื่องของการใช้งานแน่นอนนะครับ ใครหลาย ๆ คนอยากรู้ว่าการตั้งค่าของกล้องรุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผมจะมาอธิบายนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะจนถึงไลฟ์เสร็จนะฮะและแนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะฮะแบบที่ผมไปเซตให้ลูกค้าจริง ๆ นะฮะซึ่งอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยผมใช้หน้างานจริง ๆ ด้วยนะครับ และก็ไปเซตไลฟ์จริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดคลิปนี้นะฮะ จะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมนะฮะ สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ และเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะไลฟ์ด้วย Sony ZV-E10 นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะสร้างเป็น playlist ไว้ให้นะฮะ แยกเป็นหมวดหมู่ให้นะฮะ ไว้ในช่อง YouTube ซึ่งทุกคนสามารถคลิกเข้าไปที่ playlist ได้นะครับ ซึ่งผมจะสร้างไว้ตรงนั้นให้ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า step ที่1นะฮะหรือว่าขั้นตอนที่1เนี่ยในการทำไลฟ์เนี่ยคุณต้องเตรียมและก็ต้องมีอะไรบ้างนะครับ ตามไปดูขั้นตอนที่ 1 กันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะฮะหรือว่า step ที่1นะฮะก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์นะฮะด้วยกล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยคุณต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้นะฮะทั้งหมด 7 อย่างนะครับ 7 อย่าง อันแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ความเข้าใจค่อนข้างเยอะนะฮะอันดับที่1นะฮะเราต้องมีกล้องก่อนนะครับ กล้อง Sony ZV-E10 ซึ่งมี 2 สีนะฮะสีขาวและก็สีดำนะครับ กล้องรุ่นนี้นะฮะเป็นกล้องที่ออกมาใหม่ ฟังก์ชันเด่นๆ ก็จะมี Product Showcase นะฮะเวลายื่นสินค้าเนี่ยเขาก็จะโฟกัสให้เราเลยนะครับ 2 คือไมค์นะฮะมีถึง 3 แคปซูลนะฮะเรียกได้ว่าเป็นกล้องที่มีไมค์เสียงดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ และก็เป็นกล้องที่ผลิตออกมาใหม่นะฮะเป็นกล้องที่ดีไซน์ในเรื่องของไมค์ มีแจ็ค 3.5 ให้ มีช่องหูฟังมาให้นะครับ ในราคานี้เนี่ยแทบจะไม่มีรุ่นไหนแล้วที่ทำนะครับ USB Type C นะฮะชาร์จผ่านตัวกล้องได้เลยนะครับ และก็ Micro HDMI จอนะฮะผลิตออกมาเป็นแบบ Vari Angle นะฮะไม่มีระบบ Touch Screen นะ แต่ว่าเป็น Touch Focus ได้นะครับ กล้องรุ่นนี้นะฮะใช้แบตรุ่น FW50 นะครับ มาพร้อมกับเลนส์ 16-50 ซึ่งเอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับสำหรับที่เราต้องมีนะฮะและเดี๋ยวจะผมสอนในขั้นตอนที่2นะฮะในเรื่องของการตั้งค่ากล้องนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่2นะฮะคุณต้องมีไฟนะครับ ไฟเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญชิ้นที่2นะฮะที่ผมให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งไฟที่ผมแนะนำลูกค้าโดยส่วนใหญ่แล้วนะฮะจะเป็นไฟที่ได้มาตรฐานในการใช้งานไลฟ์ที่ดีด้วยนะครับ สีผิวจะสวยไม่สวยอยู่ที่ไฟนะฮะอย่ามองข้ามข้อนี้นะฮะซึ่งผมแนะนำไปมากที่สุดนั่นก็คือ Nice Photo Beauty Set นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตรงนี้ไว้ให้ ก็จะมีไฟให้ทั้งหมด 2 ชุดนะฮะวางซ้ายกับขวานะครับ อันนี้เป็นไฟที่สำคัญนะฮะเป็นไฟหลักที่คุณจำเป็นต้องมีนะครับ อันดับที่3นะฮะนั่นก็คือกล่อง Capture Card นะครับกล่อง Capture Card เนี่ยเป็นตัวแปลงสัญญาณนะครับจากกล้องผ่านกล่องแล้วก็ไปคอมพิวเตอร์นะครับ กล่องเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการนำสัญญาณภาพและเสียงนะฮะจากตัวกล้องเนี่ยไปคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นกล่อง Capture Card นะครับผมจะมีแนะนำอยู่ 4 ยี่ห้อนะฮะนั่นก็คือ Advanced Photo System นะครับซึ่งผมใช้เป็นประจำนะครับ อันดับที่2นะฮะนั่นก็คือ Atomos Connect นะฮะรุ่นนี้ก็แนะนำลูกค้าไปเยอะพอสมควรนะฮะอันดับที่3นะฮะ Elgato นะฮะ Elgato 4K นะครับอันดับที่ 4 AverMedia นะครับ AverMedia เนี่ยเป็นกล่อง Capture Card ที่มีคุณสมบัติเด่นอยู่เรื่องหนึ่งคือมี HDMI นะครับ output ไปยังทีวีได้สำหรับใครที่อยากดูตัวเองผ่านโทรทัศน์นะครับ ก็สามารถใช้กล่อง Capture Card ชื่อว่า AverMedia GC 311 สามารถเอาไปไลฟ์นั่นเองนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ชิ้นที่ 3 นั่นก็คือกล่อง Capture Card ชิ้นที่4นะฮะนั่นก็คือไมโครโฟนนะฮะไมโครโฟนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้กัน 2 แบบนั่นก็คือเป็น wireless และก็ shotgun นะครับ shotgun จะเป็นด้ามยาวๆ wireless เนี่ยก็จะเป็นของ Saramonic B-Link 500 นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นชุด B1 หรือว่า B2 นะครับส่วน shotgun เนี่ยก็จะเลือกเป็นยี่ห้อของ Rode นะฮะก็ให้เสียงคุณภาพที่ดีมากๆนะฮะใช้งานไม่มีปัญหาเลยนะครับ อันดับที่5นะครับอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นั่นก็คือสาย HDMI นะครับ อันดับต่อมานะฮะนั่นก็คือขาตั้งกล้องนะครับใส่ แบตเตอรี่ dummy เนี่ยเป็นตัวชาร์จไฟตรงนะครับสำหรับการไลฟ์โดยเฉพาะนะฮะเพราะว่าเวลาที่เราไลฟ์เนี่ยถ้าใครนะครับที่ใช้แบตเตอรี่ของกล้องไลฟ์นะฮะส่วนใหญ่จะได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเต็มที่แล้วนะครับ มากกว่านั้นก็จะไม่ได้นะครับไลฟ์ของเราก็อาจจะตัดไป ซึ่งแน่นอนนะฮะคุณต้องมีแบตเตอรี่ dummy นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ คุณต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับในการทำไลฟ์นะครับ ซึ่งจะทำให้ภาพของเราดีลื่นไหลนะฮะ เน็ตไม่กระตุก และก็การทำงานไลฟ์ของเราดูลื่นไหลเนี่ยดู flow เนี่ยคุณต้องมีคอมพิวเตอร์ที่รองรับในเรื่องของการไลฟ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทั้งหมดเหล่านี้นะฮะเป็นอุปกรณ์หน้างานที่ผมใช้จริงๆ และก็แนะนำบอกต่อแล้วไม่มีปัญหานะครับ ใครที่จะซื้อตามนี้ก็ยินดีนะครับ เลือกซื้อได้ตามร้านกล้องทั่วไปนะครับ หรือว่าจะสั่งผ่านผมก็ได้นะ เพราะว่าผมจำหน่ายสินค้าเหล่านี้ตั้งอุปกรณ์ให้ทั้งหมดนะฮะและสินค้าทั้งหมดรับประกันศูนย์ให้ 1 ปีนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดตรงนี้จำเป็นนะฮะที่จะต้องเอาไปไลฟ์สดด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ไลฟ์ของเราเนี่ยไม่ติดขัดหรือว่ามีปัญหาน้อยที่สุดนั่นเองนะครับผม สำหรับใครนะครับที่เริ่มต้นทำการไลฟ์นะครับ ให้ทุกคนใส่แบตเตอรี่ใส่เลนส์เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการเปิดเครื่องนะฮะซึ่งก็จะมีปุ่มตรงนี้นะฮะ on off ตรงนี้นะครับ on นี่ครับ on off ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มไปพร้อมๆกันเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราเข้าไปที่เมนูก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปที่ reset การตั้งค่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้การตั้งค่าของเราเนี่ยออกไปเหมือนกันนั่นเองนะครับ โดยเข้าไปที่ setting ตัวนี้นะฮะ setting ที่เป็นการตั้งค่า1นะครับ ตั้งค่า 1 แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดลงตรงนี้นะครับ กดลงมา แล้วก็เลื่อนครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ จะหาคำว่า reset การตั้งค่านะครับ reset การตั้งค่าปุ๊บนะครับ ผมก็จะเข้าไป reset การตั้งค่ากล้องนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ อุปกรณ์เริ่มใหม่ทั้งหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตั้งค่ากล้องเนี่ย การตั้งค่าอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ จะเห็นคำว่า กล้องถ่ายรูป กล้องวิดีโอ แล้วก็ S&Q อยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะ เห็นนะ กล้องถ่ายรูปวิดีโอ S&Q ตรงนี้เวลาที่เรากดปุ่มนี้ไปครับ นี่กดปุ่มนี้นะครับ กด 1 ครั้งเห็นนะเขาก็จะเปลี่ยนค่าเป็น S&Q กดไป 1 ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะฮะ อันนี้กดไป 1 ครั้ง อันนี้จะเป็นวิดีโอนะฮะ กดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นนะ นี่ S&Q ภาพนิ่ง วิดีโอ ซึ่งการไลฟ์นะฮะ แน่นอนนะครับ ผมจะใช้เป็นโหมดวิดีโอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นโหมดวิดีโอแบบ automatic อยู่นะครับ เป็นแบบ automatic ซึ่งผมจะเปลี่ยนโหมดเป็น manual วิดีโอ วิธีการเปลี่ยนครับ ให้กดเข้าไปที่ FN ตัวนี้ครับ FN กด FN นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็เราเข้าไปที่โหมดถ่ายวิดีโอแบบนี้นะฮะ กดลงไปครับ เปลี่ยนนะครับ เป็น นี่ M แบบนี้นะฮะตั้งค่าเองแบบนี้นะครับ กดตกลงนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนสังเกตที่ frame rate นะครับ frame rate ของกล้อง Sony เนี่ยซึ่งค่ามาตรฐานเขาจะตั้งไว้ที่ 50p แล้วนะครับ 50p เรียบร้อยแล้ว Speed Shutter นะฮะ2เท่าของ frame rate นั่นก็คือ 100 นั่นเองนะฮะหมุนวงล้อตรงนี้ครับจะมีวงล้อตรงนี้ ก็คือ 100 นะฮะ2เท่าของ frame rate อันดับ2นะฮะให้ตั้งค่า f stop หรือว่าค่ารูรับแสงกว้างที่สุดของเลนส์ตัวนี้นะฮะเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์ 16-50 ค่า f stop จะอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.6 หมายความว่าถ้าคุณซูมระยะอยู่ที่ 16 เนี่ยค่า f จะกว้างสุดที่ 3.5 ถ้าเราซูมไปที่ระยะ 50 นะครับค่ารูรับแสงก็จะลดลงไปหรือว่าแสงก็จะหายไปเหลือแค่ 5.6 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานนะครับค่า f สมมุติว่าผมใช้ 5.6 ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับซูมกับหมุนตรงนี้ นี่ครับ ลดลงมา ได้ 3.5 แต่ถ้าเราซูม นะครับนี่ค่า f จะแปรผันตามเลนส์นะครับ ต่ำสุดได้ 5.6 เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานแบบนี้นะฮะถ้าเราใช้งานแบบนี้ให้ตั้งค่ารูรับแสงไว้กว้างสุดนะครับที่ f 3.5 นะฮะ ค่าต่อมานะฮะที่ผมจะต้องตั้งคือค่า ISO นะฮะเราจะไม่ตั้ง ISO Auto เพราะว่าแสงที่ได้เนี่ยบางทีมันจะวูบวาบนั่นเองนะครับเราต้องล็อกค่าไว้แล้วเราจะดูยังไงนะครับค่า ISO ถึงจะถูกต้องและแม่นยำให้เราดูที่หน้าจอครับ ของกล้องตรงนี้ได้เลยเห็นไหมตอนนี้มันจะมืดนิดนึงนะผมก็จะเปิดให้มันสว่างขึ้น นะครับนี่ ผมชอบสว่างนิดนึงนะฮะนี่ถ้าใครอยากให้ขาวๆก็สว่างนิดนึงจะสังเกตไหมฮะว่ากล้องเนี่ยที่เขาวัดแสงให้เรานะฮะตัวนี้จะเป็นบวก 0.3 นะครับบวก 0.3 หมายความว่าสว่างขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ถ้าเราลองเอากล้องไปตั้งที่แสงจริงเนี่ยอาจจะไม่ถึงพันก็ได้อาจจะน้อยกว่านี้นะครับอันนี้คือการตั้งค่าที่ Speed Shutter รูรับแสงและก็ ISO นะฮะเดี๋ยวเราจะมาใน part ของเมนูกันนะฮะเข้าไปที่เมนู เข้าไปที่ ตรงนี้ฮะ นี่ครับอันแรกเลยนะครับ เข้าไปที่ตัว setting ตรงนี้นะครับถูกต้องแล้วหลังจากหาคำว่า HDMI ตรงนี้ครับตั้งค่า HDMI ตรงนี้นะฮะแสดงข้อมูล HDMI ตรงนี้ให้เราปิดนะครับเพื่อจะไม่ให้ข้อความทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยไปโชว์ที่ลูกค้านั่นเองนะครับก็ปิดตรงนี้ไปนะครับหลังจากนั้นให้กด เมนูกลับนะครับหลังจากนั้นนะฮะให้เราเข้ามาที่ ตัวเลือกตั้งเปิดปิด นะครับ ตรงนี้เป็นเมนูใหม่ตัวเลือกตั้งเปิดปิดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปที่ประหยัดพลังงานตรงนี้นะครับ เราจะทำการปิดนะครับ ปิดนะครับผม หลังจากนั้นตรงนี้นะฮะอุณหภูมินะฮะในการระบายความร้อนของกล้องเนี่ยเราก็จะเลือกไว้ที่สูงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยถ้ากล้องมันร้อนเนี่ยเขาจะระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะหรือว่าง่ายๆทนต่อความร้อนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นการตั้งค่า setup ที่ตัวกล้องทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะเป็นการ setup ในเรื่องของสีนั่นเองนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากรู้เคล็ดลับนะฮะสีผิวสวยด้วยกล้อง Sony เนี่ยจะทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ใน part นี้นะฮะผมจะมาสอนการตั้งค่านะครับ ในเรื่องของสีผิวนะฮะจากตัวกล้อง Sony ให้นะครับว่าเราต้องตั้งค่าสีผิวแบบไหนนะฮะอย่างเช่นอันแรกนะฮะที่เราจะเข้าไปนั่นก็คือกด FN เลยนะครับ กด FN ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ตรงนี้นะฮะรูปแบบตรงนี้นะฮะเขาก็จะเขียนเป็นภาษาไทยนะฮะว่าลูกเล่นปรับสีผิวนวลกดเข้าไปครับตรงนี้ก็จะมี off นะครับเผื่อบางคนไม่อยากใช้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะใช้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะฮะตั้งแต่ปานกลางนะครับ ระดับต่ำสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองระดับกลางให้ละกันนะฮะว่าหน้าของเราเนี่ยจะเนียนแค่ไหนนะครับ และที่สำคัญเลยนะฮะอีกอันนึงนะฮะกดไปที่ FN นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้สร้างสรรค์การถ่ายภาพตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกฟิลเตอร์สีได้นะครับว่าจะให้สีออกมาแบบไหนนะครับนี่ซึ่งผมก็จะเลือกเป็น Portrait นะฮะหรือว่าถ่ายบุคคลนะฮะสีผิวของเราเนี่ยจะดูนุ่มๆนะฮะดูไม่คมจนเกินไปนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าสีผิวจากตัวกล้องของ Sony เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับโอเคนะฮะอันนี้เป็นโหมดสีผิวหน้าเนียนนะครับของกล้อง Sony ZV-E10 นะฮะจะเห็นไหมฮะว่าอันนี้ผมตั้งไว้ Middle นะโคตรเนียนนะครับเนียนมากๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมโหดู skin ผิวแบบตรงนี้เนียนนะฮะอันนี้เป็นปานกลางนะปานกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็นปิดละกันนะครับ อันนี้คือสีผิวของตัว Sony นะฮะ ZV-E10 นะครับเห็นไหมครับนี่สีผิวจะเป็นแบบนี้ ซึ่งค่อนข้างชัดนะและก็ให้สีสันรายละเอียดสวยงามนะครับ มีเทคนิคหนึ่งนะฮะที่ใครนะครับที่อยากได้สีผิวสวยๆนะครับ ก็สามารถใส่LUT เข้าไปได้อันนี้ผมใส่ Lookup Table นะฮะซึ่งของตัว Sony เนี่ยเขาก็จะให้สีผิวนี่ครับที่ดูอมชมพูมากยิ่งขึ้นนะฮะเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูนะว่าจะเปลี่ยนไปแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้คือสี Original Sony นะครับก็เป็นสีผิวธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเราใส่ LUT เข้าไปนี่ครับสีผิวดีขึ้นเห็นนะจะดูแบบ เนียนๆแล้วก็ชมพูขึ้นแล้วออกติดส้มๆหน่อยๆก็บางคนก็ชอบสีผิวแบบนี้นะครับเพราะว่ามันดูแบบ มีผิวสุขภาพเนี่ยเห็นไหมมือผมก็จะเนียนด้วยนะครับ ปิด เปิดปิดเปิดนะครับเนี่ยถ้าใครใช้ Sony นะครับ ZV-E10 ใส่ LUT Lookup Table แบบนี้เข้าไปได้นะครับซึ่งผมมีจำหน่ายไว้ให้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะผิวคุณก็จะเป็นแบบนี้ นะครับแต่มีเงื่อนไขว่าไฟต้องดีนะครับเนี่ย อันนี้ปิดนะอันนี้คือกล้อง Sony นะใส่ Lookup Table เข้าไป โอ้ผิวเนียนเลย นี่ เห็นนะครับ สีผิวสวยนะฮะนี่ก็คือเป็นการใช้ Lookup Table นะฮะในการใช้ค่าสีนะครับสำหรับใครที่ใช้ Sony ZV-E10 อยู่นะครับแล้วก็อยากจะไลฟ์ออกมาสีผิวสวยๆเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะฮะก็ทักมาที่เพจ Boy Photo Trick ได้นะครับขอขายของนิดนึงละกันนะครับผม โอเคครับและตอนนี้นะฮะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการ live streaming นะครับเราจะใช้กล้อง Sony ZV-E10 นะครับไลฟ์นะฮะรวมอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมแนะนำนะฮะและขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการใช้งานคอมพิวเตอร์กับโปรแกรม OBS Studio นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรม OBS Studio ก่อนละกันนะครับ นะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้เปิดโปรแกรม OBS Studio นะฮะ ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมตรงนี้นะฮะ แนะนำว่าให้เข้า Google แล้วก็ Search นะครับ OBS Studio และก็ทำการดาวน์โหลดแค่นี้นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะเพิ่มภาพและเสียงนะฮะของตัวกล้อง Sony ZV-E10 ผ่านกล่อง Capture Card ของ Advanced Photo System นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะฮะ ให้เรากดไปที่บวกตัวนี้นะฮะบวกแล้วก็ Video Capture Device กดโอเคครับ หลังจากนั้นให้เลือกนะฮะเลือกเป็นกล่อง Advanced ตัวนี้นะฮะนี่ชื่อว่า APS นะครับ HDMI 3 นะครับ นี่ภาพก็จะมา แบบนี้แล้วนะครับผมก็จะขยายตรงนี้นะครับให้ใหญ่ หลังจากนั้นให้กด Transition แบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเป็นภาพแบบนี้เนี่ยให้กดคำว่า Studio Mode แบบนี้นะฮะ จะเห็นไหมฮะว่านี่คือภาพจากกล้อง Sony นะ สวยไหมฮะ ใส่กับเลนส์35 มิล f 1.8 สีผิวแบบดีเลยนะเนี่ย ชมพูชมพูนิดๆนะฮะ ไม่ถึงกับเหลืองหรือว่าอะไรนะฮะ อันนี้คือดีนะสำหรับ Sony นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มภาพเพิ่มเสียงเข้าไปนะครับ กดบวกเหมือนกันนะฮะ Audio Input Capture นะครับ กดโอเค เสียงเนี่ยผมใช้เป็นไมค์ wireless นะครับของ Saramonic Blink 500 ก็เลือกผ่าน APS HDMI เหมือนเดิมนะฮะ กดโอเคเข้าไปนะครับ เสียงจะยังไม่มาเห็นไหมให้เราปิดโปรแกรมก่อนหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นให้ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ โอเคเห็นไหมนะแถบเสียงมาแล้วครับ เสียงก็จะดังๆหน่อยนะครับ ลดเสียงลงนิดนึง นะครับ ถ้าใครเสียงดังก็ให้ลดตรงนี้ลง test test ลดลงตรงนี้ test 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 ใหม่ test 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 โอเค เสียงดังประมาณนี้ถือว่าโอเคนะครับผม test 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 จะเห็นไหมฮะว่าภาพตอนนี้ของเราเนี่ยยังเป็นแนวนอนอยู่ ซึ่งกล้องตรงนี้เนี่ยผมตั้งเป็นแนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะให้กล้องเนี่ยเป็นแนวตั้งนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ setting ตรงนี้นะฮะทำตามผมก่อนนะ คนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ stream ตรงนี้ครับ เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเป็น Facebook Live นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ นะครับ ติ๊กตรงนี้ แล้วก็กด yes ของใครที่ยังไม่ได้ทำนะฮะทำแบบนี้นะฮะ Facebook Live อันนี้ default อันนี้เป็น Key Stream นะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่วิดีโอ นะครับ วิดีโอตรงนี้เนี่ยจะเป็น 1980คูณ1920คูณ1080 นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับ เป็น 1080 x 1920 สลับด้านกันนั่นเองนะฮะ เอา 1080 ขึ้น เอา 1920 ไว้ข้างหลัง ตรงนี้เนี่ยผมจะตั้งเป็น 36 sample นะฮะ แล้วก็ 60 เฟรมไปเลยนะครับ กด apply ด้านล่างครับ แล้วก็โอเค จะเห็นไหมฮะว่าฉากหลังเนี่ยเป็นแนวตั้งให้เรียบร้อย แต่เฟรมของเรานะฮะยังเป็นแนวนอนอยู่ ให้ทำการติ๊กตรงนี้ให้เป็นสีแดงนะครับ ติ๊กตรงนี้ให้เป็นสีแดง คลิกขวาครับ transform แล้วก็ 90 rotate 90 นะครับ ถ้ามาด้านนี้นะฮะก็คลิกขวาเหมือนเดิม transform นะครับ แล้วก็ 180 degree กด transition ครับ นี่ มา แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่สำหรับเคล็ดลับนะฮะของช่อง Boy Photo Trick นะครับ เราจะมีฟิลเตอร์นะครับ นี่ฟิลเตอร์ให้ดูตรงนี้นะฟิลเตอร์ วิธีการที่จะใช้ฟิลเตอร์หรือว่า LUT นั่นเองนะฮะ กดเข้าไปบวก นะครับ เข้าไปที่ Apply LUT นะครับ LUT โอเค นะฮะ หลังจากนั้นให้ browse นะครับ ถ้าใครที่เป็น คนที่ใช้งานเกี่ยวกับกล้องเกี่ยวกับเพจของ Boy Photo Trick นะฮะ จะเห็นว่าผมเนี่ยจะใช้ LUT นะครับ หรือง่ายๆนะฮะ เพจของแม่ดานะครับ แม่ดาขายกระเป๋าเนี่ย ก็จำหน่าย LUT ตรงนี้ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ สีผิวจะ ชมพูขึ้นมากเห็นไหมครับ อันนี้จะชมพูเลยนะอันนี้ปิดก่อนนะ ปิด เปิด โอ้ปิด เปิด แต่อันนี้มันเยอะไปนะครับ มันเยอะไป ผมตั้งไว้ที่ประมาณ สักประมาณนี้พอนะฮะเห็นไหม อันนี้ให้ปิดตาก่อน ปิด เปิด ปิด เปิด เห็นไหม สีผิวจะ ดูมีสุขภาพนะฮะ สีผิวอมชมพู แล้วก็ดูไม่โป๊ะเกินไปนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Sony ZV-E10 เนี่ย ก็สามารถ ใช้ LUT ตรงนี้นะฮะที่ผมทำขึ้นมาเองได้นะครับ เห็นไหม สีผิวจะดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ นิ้ว เห็นไหม สีผิวใบหน้าผมก็จะสว่าง ฉากหลังก็จะสวยขึ้น สีสันนะครับ สีสันต่างๆไม่ได้เพี้ยนนะฮะเห็นไหม ยังสีเหมือนเดิมนะครับ นี่ สีขาวก็ไม่ได้ขาวโอเวอร์นะฮะยังใช้ได้เหมือนเดิม เพราะนั้น LUT ตรงนี้ช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราจะเริ่มสตรีมมิ่งใช่ไหมเราต้องเข้าไปที่ Facebook ก่อนนะครับ เสียงมาแล้วภาพมาแล้วนะครับ ตั้งเป็นแนวตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าที่ Google นะฮะแล้วก็เปิด Facebook ของแต่ละคนนะฮะจะเข้าโปรแกรมไหนก็ได้นะครับ นี่ แนะนำอย่างหนึ่งนะฮะว่าถ้าใครเข้าเป็น Facebook ของตัวเองเนี่ย เราขอ key stream Copy ไปวางแล้วก็ไลฟ์ได้เลย แต่ถ้าใครเข้าเป็นเพจเราเลื่อนไปหาคำว่าถ่ายทอดสดแบบนี้นะครับ ถ่ายทอดสด นะครับ โอเค ใช้ key stream นะครับ แล้วก็คัดลอก key stream หลังจากนั้นให้ไปวางไว้ที่ setting ตรงนี้ครับ setting วิดีโอเอ้ย stream นะฮะ แล้วก็ลบอันเดิมออกครับ เอาอันใหม่ไปวาง หลังจากนั้นก็ กดตกลงได้เลยครับ แล้วก็กด start streaming นะครับ สังเกตง่ายๆให้ดูตรงนี้ฮะ สีเขียวๆตรงนี้ครับ ถ้าเขียวนี่คือพร้อมนะฮะ เขียวนี่คือพร้อมไลฟ์นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นไหมฮะว่าเพจของเรานะฮะ เพจของเราเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่ชื่อวิดีโอแล้วก็คำอธิบายตรงนี้เนี่ย เขาจะไม่ให้กดคำว่าถ่ายทอดสดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมใส่คำว่า test เข้าไป test นะครับ Sony ZV-E10 นะครับ แล้วก็ slash นะฮะ ผมใส่ LUT เข้าไปด้วย LUT เดี๋ยวลอง go live ดูนะฮะว่า จะมีคนเข้ามาดูเพจ Boy Photo Trick กี่คนนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะ ปึ๊บ นะครับ โอเค ตอนนี้นะฮะผมก็ได้ test เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ใช้งานนะครับของกล้อง Sony ZV-E10 นะฮะรวมถึงการ live streaming ด้วยนะครับไลฟ์แบบจริงๆเลยนะฮะออกเพจเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่กำลังใช้กล้องรุ่นนี้นะฮะหรือว่ากำลังมองหากล้องสักหนึ่งรุ่นนะฮะเพื่อที่จะเอามาทำไลฟ์สดนะครับแนะนำกล้องรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าสีสวย รองรับการไลฟ์นะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับโฟกัสไวมากๆนะฮะมีหน้าเนียนมีฟังก์ชันครบที่คุณต้องการแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้นะฮะก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยลองไปทำตามได้นะครับ หรือถ้าใครนะครับอยากปรึกษาในเรื่องของการ live streaming นะครับ ก็สามารถทักมาที่เพจ Boy Photo Trick ได้นะครับ ต้องการชุดไลฟ์ต้องการ LUT นะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับในคลิปนี้นะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย